ครับ คลิปที่ผ่านมาก็ได้พูดถึงรายละเอียดของร่างกายท่อนบนในการฝึกซูบุริแรกไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาลงรายละเอียดของ ร่างกายในส่วนล่าง ในการฝึกซูบุรินะครับ ครับผม เฮ้ย ขาที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเข่าทั้งสองข้างย่อลงนะครับ ขาหลัง จะ เอ่อไม่ไม่เหยียดตรงนะครับ นะครับ แล้วก็ลำตัวเอนไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักจะถ่ายลงที่สองข้างเท่ากัน เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยการเอาดาบ นะครับ ชิดกับแกนกลางลำตัว จะเห็นได้ว่าปลายดาบ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างขาทั้งสองข้าง นะครับ ในขณะที่การถ่ายน้ำหนักที่ผิดนั้นนะครับ เฮ้ย ถ้าถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหน้ามากไป จะเห็นได้ว่าขาหลังจะเหยียดตึงตึงนะครับ เมื่อเราตรวจเช็คก็จะเห็นได้ว่า ปลายดาบก็จะชี้ลงไปที่ขาหน้า นะครับ อีกลักษณะหนึ่งที่เป็นผิดเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ก็คือถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลัง ขาหลังย่อนะครับลำตัวเหยียดตรง เมื่อตรวจสอบก็จะเห็นได้ว่าปลายดาบก็จะอยู่ชิดที่ขาหลัง นะครับ